สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับพบกันเป็นประจำที่นี่นะที่ช่อง YouTube แห่งนี้นะฮะ มณีสวรรค์ by Prince นะฮะโดยมีผม Prince สุคมสรรค์นะครับ จะมาบรรยายและให้เสียงนะครับ ฟังธรรมะออนไลน์จากหนังสือสร้างบุญชนะกรรมนะครับ แต่งโดยนารีรัตน์อรุโณทัยพิพัฒน์นะครับวันนี้ก็จะเป็นบทที่ 8 นะฮะ แผ่เมตตาให้ตนเองและผู้อื่นสเปสัตตาเวลาโหตุ อัปยาปัจจาโหตุสุขีอัตนังปริหรันตุ สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งสิ้น จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กัน และกันเลยจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด ความสุขคือการให้การแผ่เมตตาก็คือการให้ชนิดหนึ่งคือการปรารถนาต้องการให้ผู้อื่นมีความสุข การแผ่เมตตาเมื่อได้ทำบ่อยๆ จะทำให้มีแต่คนรักและเมตตา รวมทั้งสัตว์ด้วย ไม่เฉพาะแค่คนอย่างเดียว หรือเมื่อแผ่เมตตาให้กับผู้ที่เคยเป็นศัตรูกับเรา มาก็จะทำให้เกิดเป็นกระแสแห่งความสุขเกิดขึ้นการคิดดีและความปรารถนาดีแม้ศัตรูก็อาจจะกลับมาเป็นมิตรได้ เมื่อทำบ่อยๆจิตใจก็จะสงบเยือกเย็นและไม่มีความทุกข์ ไม่มีความอิจฉาริษยาเกิดขึ้น ส่งกระแสแห่งความสุขนี้ไปยังเทวดา วิญญาณต่างๆเจ้ากรรมนายเวรให้ทุกสรรพสิ่งรวมทั้งสรรพสัตว์ เป็นการแสดงออกว่าเราเป็นคนที่มีเมตตา เมื่อได้ทำเป็นประจำผู้ที่เรามอบกระแสแห่งความสุขให้นี้ก็พลอยมีความสุขด้วยการแผ่เมตตาเป็นเครื่องมือที่กำจัดความโกรธ ความวุ่นวายและเรื่องไม่ถูกใจต่างๆให้ออกมาจากใจเราเมื่อมันทำบ่อยๆทุกวันและทุกเวลาไม่ว่าจะอยู่ในอิริยาบถใดๆเช่นเวลาเดินเวลาทำงาน ขับรถหรือเวลาก่อนนอนทำไม่ได้ทุกขณะ นึกได้เมื่อไหร่ก็แผ่เมตตาทันทีเป็นการกรรมฐานแบบหนึ่งหากเราได้ทำบ่อยๆเป็นประจำ สิ่งที่ได้รับจากแผ่เมตตาเช่นทำให้เจ้ากรรมนายเวรเมตตาและให้อภัย ทำให้เทวดาคุ้มครองรักษาไม่ว่าจะไปไหนการเดินทางก็จะปลอดภัย ทำให้มีความสุขในปัจจุบันขณะ เมื่อแผ่เมตตาก่อนนอนทำให้นอนหลับสบายและหลับสนิทไม่ฝันร้าย จะเป็นคนที่มีผิวพรรณดีและหน้าตาสดใสมีความสุข และดูอ่อนวัยไม่แก่อยู่เสมอ เป็นคนที่มีเสน่ห์เป็นที่รักของทุกคน ทำให้ศัตรูที่เคยคิดร้ายหรือแค้นอาฆาตใจอ่อนและเมตตาไม่คิดทำร้ายเรา ทำให้มีสมาธิดีขึ้นทำการใดๆก็จะสำเร็จดี ความรู้ผิดชอบชั่วดีนั้นออกมาจากจิตและส่งผ่านไปยังสมอง แล้วสมองก็จะสั่งให้กายทำตาม สมองก็จะเป็นเพียงอวัยวะที่ทำตามคำสั่งของจิต ดังนั้นจิตที่ถูกฝึกอย่างดี หรือจิตที่มีสมาธิ ก็จะเป็นจิตที่ทรงพลังและมีอานุภาพอย่างมาก จบบทที่ 8 นะฮะในวันนี้นะครับ ขอบคุณนะฮะที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะฮะกด Subscribe นะฮะ กดกระดิ่งนะครับ พบกันนะครับในโอกาสต่อไป นะครับ ขอให้ท่านผู้ชมนะเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานนะ ตลอดทุกวันนะทุกเวลา ขอบคุณและสวัสดีครับ